ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Excalibur Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ทฤษฎี3อาวุธโบราณ ทฤษฎีนี้ก็อิงมาจากดราก้อนบอลนะครับ คืออาจารย์โอดะผมคิดว่าอาจารย์โอดะน่าจะมีแนวคิดมาจากดราก้อนบอลนะ เพราะว่าเห็นจากลูฟี่เกียร์1ยันเกียร์4ซึ่งร่างเกียร์4เนี่ยผมคิดว่ามันคล้ายๆแบบ ซูเปอร์ไซย่า4 4ของดราก้อนบอลมากเลย ซึ่ง ลูฟี่เกียร์4ก็รูปร่างคล้ายๆลิงนะครับ ส่วน ซูเปอร์ไซย่า4 4ก็รูปร่างคล้ายๆลิง เพราะว่า ผมคิดว่าอาจารย์โอดะน่าจะมีแนวคิดมาจากดราก้อนบอลด้วย ซึ่งไออาวุธโบราณ3อย่างเนี่ย ก็มันก็คล้ายๆกับ บอสใหญ่ในดราก้อนบอล3ตัวนั่นแหละ ซึ่งฟรีเซอร์เนี่ยก็จะเป็นบอสใหญ่ตัวแรกใช่ไหมฮะ ก็คือฟรีเซอร์นี่เป็นบอสใหญ่ประเภทสิ่งมีชีวิต ส่วนบอสใหญ่ตัวที่2ก็จะเป็นบอสใหญ่ประเภทหุ่นยนต์ก็คือเซลล์ ส่วนบอสตัวที่3ก็คือเป็นบอสใหญ่ประเภทพระเจ้าก็คือจอมันบู ซึ่งในทางความคิดของผมคิดว่า อาวุธโบราณ3ประเภทเนี้ย มันน่าจะมีทฤษฎีมาจากคล้ายๆกับดราก้อนบอลนั่นแหละ เพราะว่าเห็นจากอาจารย์โอดะเขาชอบนำแนวคิดและแรงบันดาลใจต่างๆ จากความรู้รอบโลกมาแต่งเป็นการ์ตูน onepiece อย่างเช่น โจรสลัดหนวดดำ ก็มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ แล้วก็ โจรสลัดต่างๆไม่ว่าจะเป็น โจรสลัดผมแดงก็มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ซึ่ง การที่อาจารย์โอดาจะนำทฤษฎีของ ความรู้ต่างๆที่เป็นการ์ตูนเรื่องอื่น มาเป็นแนวคิดก็อาจจะมีบ้างนะฮะ ซึ่ง อาวุธโบราณชิ้นแรกเลยก็ต้องยกให้กับ อาวุธโบราณโพไซดอน ที่เปิดเผยมาแล้วนะ ซึ่งเป็นอาวุธโบราณที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตก็คือเจ้าทะเล ที่มีขนาดใหญ่ ส่วนอาวุธโบราณอย่างที่สอง ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นอาวุธโบราณพลูตัน ซึ่งอาวุธโบราณพลูตันเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลและหุ่นยนต์กลไกต่างๆ เพราะว่า แฟรงกี้ก็บอกเองว่าเขามีแบบแปลนอาวุธโบราณพลูตันอยู่ ซึ่งแบบแปลนเนี้ยถูกเก็บไว้แล้วก็ถูกเผาทิ้งไว้แล้วเรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่น รับรู้แล้วนำแบบแปลนนี้ไปผลิต ซึ่งหุ่นยนต์นี้ก็น่าจะเป็นอาวุธโบราณที่ร้ายแรงในระดับที่เป็นหุ่นยนต์หรือเครื่องจักรนั่นเอง ต่อมาอาวุธโบราณอย่างที่3ก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับพระเจ้านะฮะ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยก็คือ ลองคิดดูถ้าเป็นอาวุธโบราณระดับพระเจ้าก็คือต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่บินได้ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอยู่บนฟ้า เพราะว่าพระเจ้านี่ก็เกี่ยวข้องกับการเดินเหินเวหาเดินบนอากาศ ผมก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเอเนลกับ ชาวดวงจันทร์ในแฟรี่วาร์นะฮะ ซึ่งเห็นจาก mini story ที่เอเนลเดินทางไปดวงจันทร์ ผมคิดว่าเอเนล น่าจะมีความเกี่ยวโยงกับอาวุธโบราณ อย่างที่3ซึ่งเป็นอาวุธโบราณระดับพระเจ้า ซึ่ง พลังไฟฟ้านี่ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ประโยชน์มันได้ มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ในระดับพระเจ้าได้เลย อย่างเช่น เทพสายฟ้าอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดนำไฟฟ้ามาใช้กับเครื่องยนต์กลไก เครื่องยนต์กลไกนั้นก็อาจจะทำให้เกิดพลังงานมหาศาลที่ อาจจะส่งผลต่อพลังทำลายล้าง ในรูปแบบอาวุธโบราณของพระเจ้านั้น ผมคิดว่าอาวุธโบราณที่เอเนลสร้างน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับ การใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปในตัวอาวุธเพื่อให้อาวุธนั้นทำงาน ซึ่งอาวุธนั้นจะต้องบินได้ด้วย ฮะ ซึ่งทฤษฎีนี้ น่าจะเกี่ยว ผมคิดว่ามันน่าจะมีความใกล้เคียงกับดราก้อนบอล อย่างเช่นถ้าเกิดดราก้อนบอล GT บอสใจสามตัวก็มีสามรูปแบบ อย่างเช่นบอสตัวแรกก็เป็นบอสประเภทสิ่งมีชีวิต ก็คือ เบบี เบบีที่เข้าสิงเวจิต้า เพราะเบบีนี่มันเป็นเอเลี่ยนเป็นคือสิ่งมีชีวิต บอสตัวที่สองก็คือ ซูเปอร์17ก็คือ หมายเลข17จากปัจจุบันและหมายเลข17ในอดีตมาฟิวชั่นรวมร่างกันกลายเป็นสุดยอดหุ่นยนต์ ต่อมาบอสตัวที่สามก็คือจะเป็นพวกโอเมก้าชารอน โอเมก้าชารอนนี้ก็คือ เป็นมังกรหนึ่งดาว ซึ่งมังกรหนึ่งดาวนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตในระดับพระเจ้า ซึ่ง เนื้อเรื่อง onepiece กับดราก้อนบอลน่าจะมีความ ใกล้เคียงกัน เพราะว่าอาจารย์โอดะก็เป็นคนที่ชื่นชอบดราก้อนบอลเหมือนกัน เพราะผมคิดว่าอาจารย์โอดะเมื่อชื่นชอบสิ่งใดแล้ว เขาก็จะนำเนื้อเรื่องหรือแรงบันดาลใจเหล่านั้นมา แต่งในการ์ตูน onepiece ด้วยแน่นอน